วิธีการดูแลผิวในฤดูหนาว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ คลิปนี้นะคะจินจะมาบอกวิธีการดูแลผิวให้ชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งในฤดูหนาวแบบนี้นะคะ เป็นวิธีที่จินเนี่ยได้ทำเองนะคะ
ไม่ได้มีทฤษฎีหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ
เริ่มจากข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ จินจะดื่มน้ำเยอะๆเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเนอะสำหรับจินนะคะจินก็ดื่มน้ำขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตรอะวันละขวดเลยนะ ไม่ก็บางวันก็จะเป็นขวดขวดครึ่งไปนะคะ วิธีที่สองนะคะ จินจะเปลี่ยนจากการใช้สบู่ก้อนมาเป็นสบู่เหลวนะคะ บางทีอะสบู่ก้อนอะเนาะมันจะทำให้ผิวเรามันจะฝืดๆดูแห้งๆนะคะ ทุกคนก็จินจะเปลี่ยนมาเป็นสบู่เหลวนะคะ สบู่เหลวส่วนใหญ่เนี่ยอาบน้ำแล้วอะมันจะทำให้ผิวเรายังนุ่มๆอยู่นะคะ สบู่ที่จินใช้ทุกวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสบู่เหลวของ Baby My นะคะ แล้วก็จอร์นสันนะคะ ส่วนมากจะเป็นสบู่ของเด็กนะ ขั้นที่สามนะคะ ทุกคนจินก็จะใช้ oil ทาตัวหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะฤดูหนาวแบบนี้ส่วนมากจะอาบน้ำอุ่นกันใช่ไหมคะทุกคนเออนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้ผิวเราแห้งผิวเราแตกนะคะ จินก็จะใช้ oil นี่แหละค่ะมาทาตัวหลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็พออาบน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วก็เช็ดตัวแต่ว่าให้มันหมาดๆนะไม่ต้องแห้งจากนั้นก็ใช้ oil ทาลงไปนะคะทาทั้งแขนทั้งขาทั้งตัวเลยนะทุกคนเออแต่ว่ายกเว้นหน้านะที่จินไม่ได้ทาการทา oil เนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นตลอดนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเราอะนุ่มขึ้นด้วยนะคะข้อที่สี่นะคะใช้ครีมทาผิวที่รู้สึกว่าตอนที่อุณหภูมิปกติที่เราใช้อะมันจะเหนอะๆนะคะจินจะเอามาใช้ในฤดูหนาวแทนอันนี้คือไม่ได้รู้เรื่องหรืออะไรมานะคะทุกคนเป็นใช้ความรู้สึกล้วนๆนะครีมทาผิวที่จินชอบใช้ในหน้าหนาวเลยนะทุกคนก็จะเป็นเภสัชสีชมพูนะคะถ้าอุณหภูมิมันกลับไปเป็นปกตินะคะจินก็จะใช้เป็นวัสลีนนะคะก็สลับกันใช้ไปนะคะขั้นตอนที่ห้านะคะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายเนอะก็ให้ทุกคนเนี่ยสวมใส่เสื้อผ้าที่ป้องกันผิวจากการโดนลมหนาวนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาว
กางเกงขายาวถุงเท้านะคะ
เพราะว่าการที่ผิวเราเนี่ยโดนลมหนาวมากๆนะคะทุกคนมันจะทำให้ผิวของเราแห้งไวมากๆนะคะก็ประมาณนี้เนอะทุกคนก็ถ้าใครมีวิธีไหนที่ดูแลผิวตัวเองอยู่นะคะก็คอมเมนต์มาบอกจินบ้างนะคะในใต้คลิปเลยจินจะลองไปทำดูนะคะโอเคค่ะคลิปนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงนาทีนี้เลยนะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้จินก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้จินก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะบ๊ายบาย